โอ้ทุกคนเห็นไหมที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นสลามจริงๆค่ะคนที่เทอยู่นี่ก็เป็นคนจริงๆนะคะ
ปาปาภามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสลามชาไข่มุกยักษ์จะเป็นยังไงนะคะน้องๆต้องติดตามให้ดีแล้ววันนี้นะเรามีกิจกรรมพิเศษให้น้องๆร่วมสนุกกันด้วยจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะกิจกรรมพิเศษของวันนี้ก็คือปาปาภาจะไปออกบูธค่ะที่แฟชั่นไอแลนด์ระหว่างวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งนะคะใครว่างนะคะไปได้ชั้นสามหน้าฮาร์เบอร์แลนด์เลยแล้วมีคณะตลกจากต่างประเทศต่างประเทศมาด้วยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะน่าไปมากๆใครว่างไปเลยนะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะถึงเย็นๆเลยนะคะได้หมดนี่กิจกรรมที่พาพาจะเอาไปในวันนั้นนะคะมีของแจกด้วยแล้วก็มีของไปขายด้วยค่ะของออกบูธเนาะมีสลามจัมโบ้สลามชุดใหญ่สลามชุดเล็กแล้วก็สลามชาไข่มุกค่ะสีต่างๆนะคะอย่างนี้เลยเห็นไหมแล้วก็ยังมีสลามใสด้วยนะคะแต่ว่า <laughs> ยังทำไม่ทันนะคะพี่พาจะมีของแจกแล้วก็มีไปเล่นสลามที่นั่นด้วยใครว่างนะคะสามวันเลยไปเจอกันได้นะคะในปี สองพันสิบเก้า นี้นะไม่ได้ออกบูธนานมากแล้วถ้าใครอยากดูนะคะกดไลค์ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์เลยว่าชาไข่มุกยักษ์จะเป็นยังไงกันบ้างไปลองทำมาเลยนี่นะคะเราจะใช้สลามชุดใหญ่ของปาปาภาสองชุดเลยเพื่อให้ได้จัมโบ้แบบนี้นะคะเราจะมาแกะกันดีกว่าว่าสลามชุดใหญ่ให้อะไรกันบ้างมาแกะเลย อยากจะบอกว่าทุกอย่างพร้อมทำมากๆค่ะแค่มีกระมังนะคะก็ทำได้เลย <laughs> นี่เราให้กาวสองขวดเลยนะคะขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำยาทำสลามของปาปาภาเองค่ะมีไม้พายนะคะแบบถนัดมือให้หนึ่งอันค่ะมีสีแล้วก็มีกลิ่นให้ด้วยกลิ่นหกกลิ่นสีห้าสีนะคะแล้วก็ถ้วยตวงแล้วก็แถมกระปุก <laughs> แล้วก็แถมกระปุกเก้ากระปุกค่ะยังไม่หมดนะคะยังมี glitter นะคะกับผงมุกให้อีกคุ้มมากๆเลยนี่แล้วก็มีวิธีทำชุดนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะไปที่งานไม่เสียค่าส่งแปดสิบนะไม่บวกเพิ่มนะคะไปซื้อกันได้ค่ะเราจะใช้กาวทั้งหมดสองชุดเลยนะคะแกะเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทกาวทั้งหมดสี่ขวดกันเลย เราเทกาวน้ำใสลงไปแล้วเราก็จะเทกาวน้ำขุ่นลงไปด้วย ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะคนกาวน้ำขุ่นกับกาวน้ำใสให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะใส่สีชมพูลงไปค่ะเพราะว่าเราจะทำนมชมพูวันนี้นะคะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็คนกาวจนเข้ากันแล้วนะคะเป็นกาวนมชมพูมากๆเลยแล้วจะใส่น้ำยาทำสลามปะพาลงไปนะต้องใส่เยอะกว่าปกติเพราะมันเยอะมากอาจจะใช้สองขวดเลยหรือเปล่านะมาลองดู อันนี้เราต้องออกแรงนะคะต้องนวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะเห็นไหมหนืดขึ้นมาแล้วค่ะ หนืดขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะตอนนี้นะคะสลามชาไข่มุกนมชมพูของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วดูสิใหญ่มากเลยค่ะทุกคนมันสามารถกางได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ <laughs> นี่นะเดี๋ยวเราจะไปทำสีขาวกันต่อวันนี้เราจะทำเป็นนมนะคะนมชมพูนะคะกับนมสดเนาะสองสีเลยค่ะแล้วเราก็จะเอาไปให้น้องๆได้สัมผัสและจับกันที่งานด้วยนะคะนี่เราจะเอาไปตั้งโชว์นะคะเพื่อความสวยงามแบบนี้เลยเป่าลูกโป่งนี้ด้วยนะ ว้าวเลิศหรู perfect มากๆค่ะไปทำสีขาวกันต่อเลย ทาดา นี่สลามนมสดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่บางมากค่ะน่าเล่นสุดๆเลยนะโอ้ ชามแบบกระดกกระดกเลยพี่ผาดูยืดยืดมากยืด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  สนุกมากเลยค่ะทุกคนคือเหมือนพี่พาจะสนุกอยู่คนเดียวอะค่ะ <laughs> ทุกคนแบบแซวอะไรอย่างนี้นะมาเดี๋ยวเราจะมาถึงวินาทีสำคัญนั่นก็คือการเทใส่แก้วนั่นเองวันนี้เรามีแก้วยักษ์ด้วยนะเดี๋ยวเอาให้ดูทาดานี่แก้วยักษ์ใหญ่ไหมคะทุกคน
Okay.
ใหญ่วิสบึ้มเลยใช่ไหมก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะใส่ไข่มุกลงไปในแก้วนี้ก่อนเลย นี่นะคะไข่มุกเหนียวแน่นหนึบของเรามาแล้วค่ะนี่ไปต้มมาตั้งนานนะคะน้องๆดูนี่เห็นไหมคะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยเดี๋ยวพี่พาจะลองเคี้ยวให้ดูว่าเหนียวจริงหรือเปล่านะคะอันนั้นนั้นนั้น คิดว่าเขาจะเคี้ยวจริงๆอะสิแหม มีใครคะแซวว่าไข่มุกทำไมไม่เหนียวหนึบ <laughs> มันอยู่ที่จินตนาการนึกออกไหมคะน้องๆเพราะว่าถ้าเราเอาเหนียวหนึบจริงๆถ้าเราเอาเหนียวหนึบจริงๆนะคะจะทำให้สลามเสียค่ะเราก็เลยจำเป็นต้องทำแบบหลอกๆอย่างนี้นะคะเป็นไข่มุกนี้นะอาเทลงไปเลย โอเคนี่เห็นไหมเราได้แล้วไข่มุกเอาแค่นอนก้นพอนะคะเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเราจะเป็นเบาหวานค่ะกินมากไม่ดีนะคะ
Okay.
เราก็จะใส่ไปเลยนะคะหนักมากทุกคนนี่ลงไปเลยนะ อันต่อไปนะคะนมนมเย็นบ้างนะคะ ใส่เข้าไปเลยโอ้ทุกคนเห็นไหม ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นสลามจริงๆค่ะคนที่เทอยู่นี่ก็เป็นคนจริงๆนะคะ ดูสิน่าเล่นมากเลย นี่ค่ะใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมน่ากินไหมคะทุกคนสีสันสวยสดใสเดี๋ยวเราจะนี่เสียบหลอดลงไปค่ะชุบ ดูสิน่ากินไหมเห็นว่าอู้ พร้อมไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการเล่นกันเลยนะคะเอาสีไหนก่อนดีคะสีชมพูหรือว่าสีนมสดเอาสีชมพูแล้วกันนะมา เห็นไหมคะอันนี้มันก็สามารถเป่าลูกโป่งได้นะทุกคนดู โอ้ เป่าในแก้วเลยพี่ผาเราเทกันออกมาดีกว่านะคะ นี่เทเลย นี่นะคะไหลออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเลยดู น่าเล่นมากๆเลยเห็นไหมยืดมากค่ะทุกคน เสียงจิ้มฟินมากอ่ะ เทออกมานะยังไม่ถึงไข่มุกด้านล่างเลยค่ะทุกคน โหไข่มุกลงมาแล้วค่ะทุกคนเยอะมากๆเลยเห็นเปล่า ฟูมากๆเลยค่ะนี่ค่ะตอนนี้นะไข่มุกนะละลายละลายเต็มบ้านแบบว่าพาเลยดูสิ กระจายกระจายนะคะดูยืดเลยอ่ะโอ้โห อันนี้น้องนมชอบมากเลยนะไข่มุกแบบนี้นะต้องเก็บไว้ให้ดีค่ะตอนนี้แมวไปนอนกันหมดแล้วนะคะนี่ยืด ยืด โอ้ โหฟินมากค่ะทุกคน เวลาเราบีบนะคะเขาก็จะดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาลองเป่าลูกโป่งมาดูบ้าง โอ้โห ไปยันนู่นเลยนะคะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวเรามาเล่นสีต่อไปคือสีนมสดกันบ้าง สีขาวไหลออกมาแล้วมาจิ้มกันเลยนะคะ ดูสิ เสียงจิ้มฟินมากค่ะ ยืด ยืดมากเลยค่ะ เหมือนวิปครีมเลยทุกคนเห็นปะน่าเล่นน่ะ เทลงมา เทลงมา นี่ค่ะ ไข่มุกเต็มเลย ไข่มุก มาเลยแผ่บาง ยืด เห็นไหมคะ จะมีไข่มุกอยู่ด้านในด้วย เหมือนไหมพี่พาว่าเหมือนสุดๆเลยเห็นเปล่า ว่าแล้วก็อยากกินชาไข่มุกแล้ว น้องๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ มีใครชอบไข่มุกรสชาติไหนบ้าง ชาไข่มุกรสชาติไหนบ้างต้องพูดแบบนี้ไหมพี่พาบางคนก็ชอบกินแบบรสนมสดโกโก้ นมเย็นชาเขียวอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเป็นรสเผือกเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ผานะคะ และถ้าใครว่างนะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งนะคะ ไปเจอปาภาได้ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นสามเลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ